แต้มที่สองครับ อือ โอ้ใสสวยครับ โอ้เห็นเงาครับ นี่ครับ สวัสดี เอฟ ซี อเมริกาปูนทุกท่านครับเจอแพรมนอกมันเจอกันเช่นเคยครับทุกคนมาปักเบ็ดนะครับ แต่ว่า <laughs> ตอนนี้ผมปักเบ็ดเสร็จแล้วนะครับนี่ครับคันสุดท้ายที่ผมปัก คันสุดท้ายที่ผมปักนะครับ อยู่นี่ ฮะต้องขอโทษขออภัยที่ไม่ได้ถ่ายดูเพราะว่า ผมไปใส่ผมจะไปใส่อีกที่หนึ่งนะปรากฏว่าก็มีที่เขาบอกว่ามีเขาใส่แล้ว เฮ้ยเดี๋ยว ผมกู้เบ็ดไปไม่หมดทุกคน อยู่นี่คันหนึ่งอ่ะไม่เป็นไรปรากฏว่าเขาใส่แล้วนะครับ แล้วก็ ไปดูอีกที่หนึ่ง น้ำแห้งขอดมาเลยทุกคน ไม่มีน้ำเลย เลยจำใจต้องมาหมายนี้ครับหมายหมายเดิมหมายที่ได้ปลาสามสี่โลครับ อันนี้ฮะเดี๋ยวจะมารู้กันว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวคืนนี้ถ้าเกิดลูกสาวไม่ไม่งอแงก็จะรีบมานะครับ แต่ว่าถ้างอแงก็ไม่แน่ใจว่าจะได้อาจจะต้องมาตอนเช้าทีเดียว นะครับเดี๋ยวรอลุ้นก่อนแต่ก็อยากมามายามอยู่ดูนะครับ ว่าบางทีปูมันเยอะอาจจะต้องมาเปลี่ยนเหยื่อครับ ไปเดี๋ยวเจอกันถ้าได้มาก็มาคืนนี้นะครับแต่ถ้าเกิดไม่ได้มาก็เจอเช้านี้เลยขออภัยที่ไม่ได้ใส่ให้ดูครับทุกคนขออภัยจริงๆว่าตอนนี้มันเย็นแล้วตอนนี้กลับไปทำข้าวให้ลูกสาวครับไป เจอกันครับโอเคครับทุกคน มาดูเบ็ดตอนดึกนะครับ เอา เอาติดแล้วแต้มหนึ่งทุกคน <laughs> โอ้หมานเท่ จัดมาแล้วครับหนึ่งแต้มครับ ใส่บักเอฟเลย <laughs> โอ้มัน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 ทุกคน ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอ๋อใส่ไหนก็เอาครับ แบบนี้ก็ใช้ได้ครับทุกคน นี่ครับมาแล้วครับ อ่ากล้องโฟกัสแล้วนี่หนึ่งแต้มครับผม ลูกสาวหลับปุ๊บก็รีบมาครับทุกคน อ่าหนึ่งแต้มมาแล้วมันมันครับ แจ๋วแจ๋ว แต้มแรกก็มาเลยครับ นี่สนอม อันนี้ไม่ติดครับเหยื่อเรือครับ นู่นทุกคนเดี๋ยวจะเจอ action แล้วถ่ายให้ดูครับทุกคน ถือไปด้วยถ่ายไปด้วยเดี๋ยว ลื่นล้ม <laughs> มันจะดูกล้องเดี๋ยวอันตรายครับโอ้ยทุกคน มีอาการทั้งสองคันครับ นี่นี่เห็นดิ้นเมื่อกี้นี้เชือกตึงครับ ดูคันนี้ฮะ เชือกอยู่ไหน โอ้หลุดหรือเปล่าครับ เรียบร้อยครับคันนี้หลุดครับ โอ้โห ดูคันนี้ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบ็ดโยกเบ็ดโยก อยู่ครับอยู่โอ้ มาแล้วครับแต้มที่สองครับ อือ โอ้ใสสวยครับ มาแล้วฮะ เดี๋ยวขึ้นบกก่อนทุกคน นี่ครับใช้สวยแล้วครับ แต้มที่สองครับเดี๋ยวเอาใส่ถุงก่อนทุกคน อันตรายเดี๋ยวหลุดครับ โอ้ตายแล้วทุกคน ติดงูอีกแล้ว โอ้ย เนาะ เห็นกอข้าวพันโอ้ดูเอาเอา โอ้ย เซ็งเลยทุกคน โอ้เสียเบ็ดอีกแล้วครับ โอ้เดินมาเจอคันนี้ครับ เหมือนมีอาการครับทีนี้ครับโอ้โห โอ้ไอช่อนไอช่อน นี่ครับโอ้โหได้แล้วครับ โอ้เป็นหักเลยทุกคน ดู เป็นหักเลยโอ้ ใสสวยอยู่นะพอได้ครับ โอ้สนอมครับคุณสามแต้มครับ เออ อย่างนี้สิดีกว่างูเยอะเลยโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ ดูเบ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับได้มาสามสามตัวนะสามแต้มนะครับ ตอนนี้ต้องขอแยกกลับก่อนนะครับ ตอนนี้สองทุ่มครึ่งสองทุ่มสามสี่นะครับ มีเวลาอีกวันครึ่งชั่วโมงผมจริงจะดูอีกรอบหนึ่งก็ได้นะแต่ว่าเหยื่อใกล้หมดแล้วครับทุกคน เหยื่อเหยื่อเหลือแค่นี้เอง นี่ครับ เขียนได้แค่ไม่กี่ตัวเองจะขอไปจับสัก เผื่อจะหมานสักอีกสักสิบยี่สิบตัวพรุ่งนี้ไว้ใส่เบ็ด ทำคลิปครับถ้าเกิดไม่มีนี่ต้องหยุดอีกวันหนึ่ง ไปหาจับเขียดครับทุกคน ยังไงขอไปจับเขียดก่อนครับ เผื่อหมานวันนี้ฝนไม่ตก ไม่รู้จะมีเขียดออกไหมเดี๋ยวมาลุ้นกันพรุ่งนี้เช้าครับ เนาะ สวัสดียามเช้าครับทุกคนครับสวัสดีครับเอ่อเมื่อคืนคุยแล้วเมื่อคืนเมื่อคืนผมหลังจาก ดูเบ็ดเสร็จแล้วนะครับแล้วขออยากกลับบ้านแล้วก็ไปมีเวลาครึ่งชั่วโมง ไป จับเขียดเนาะ <laughs> จับจับได้ประมาณสี่ห้าตัวเอง โอ้เขียดไม่ออกเลยทุกคน ไม่สนอมเลยแล้วเมื่อคืนปลาตัวเล็กออกกันนะ นี่เป๋าใส่ปลาผมตรงนี้มันขาด นี่ดีตัวใหญ่ไม่หลุดทุกคน <laughs> หลุดไอ้ตัวเล็กโอ้ อย่างแจ๋วเลย รอดไหมครับ อันนี้เรามาดูเบ็ดกันนะไม่รู้ว่าจะหมันไหมนะทุกคนแล้วก็ ดูบรรยากาศครับเหมือนฝนจะตกเลยครับทุกคน โอเค ไม่รู้จะได้กี่แต้มหรืออะไรยังไงนะครับไปดูกันดีกว่าครับเดี๋ยวกลับกล้องก่อน ดูกันเลยครับ โอ้โห โอ้ยกรุยลื่นครับ ดูฮะ โอ้หลุดแล้วทุกคนแบบนี้ นั่น หลุดครับไม่เหลือฮะ น่าจะเป็นปูครับ นี่น่าจะเป็นปู ไม่อยู่ อันนี้ไม่ติดครับ อันนี้ล่ะอันนี้ก็ไม่ไม่ติดแล้วครับทุกคนหลุดนะ อ่าหลุดฮะ กระปูเดี๋ยวค่อยค่อยมากู้นะทุกคน เราจะลุ้นไปก่อน ดูเบ็ดไปก่อนนะครับ น้ำมาเยอะพอ น้ำก็ไหลลงไปเรื่อยๆไปไปข้างล่างไปข้างบนอะไรของเขาเนี่ย น้ำก็ลดไปเรื่อยๆครับทุกคน ตอนมาใส่บางทีน้ำยังเยอะอยู่ เนี่ยดูดิ เขียดลอยต้องแต่งต้องแต่งต้องแต่ง โอ้โหแล้วเบ็ดผมจะเป็นยังไงวะเนี่ย ไม่อยากจะคิดสภาพทุกคน อืม คันนี้ยังไงครับ คันนี้หลุดแน่นอนฮะ โอ้ ติดติดครับเลยแต่หัวฮะ โอ้น้ำหายหมดเลยทุกคน เมื่อคืนน้ำยังมีน้ำไหลอยู่เลย หายเกลี้ยงเลยครับ หายเกลี้ยงเลย หายหมดเลย <laughs> นี่ครับ หายหมดเลยครับ โอ้โห งานเข้าฮะ ผมปักไว้ตรงนี้คันหนึ่ง โอ้ยเบ็ดโค้งทุกคนซ้ายมือซ้ายมือ เบ็ดโค้งเบ็ดโค้ง โอ้โหลักษณะนี้อยู่ไหมเนาะไม่อยู่ครับ เหมือนเดิมครับมุกเก่าครับ มุกเก่ามาเล่าใหม่ ถ้าไม่เสียวแล้วก็จากไปครับ นี่ ปลาตีโชว์เลยครับ โอ้เกิน ดูครับน้ำลดเยอะขนาดไหน ดูเขียดนะครับ โอ้โห จะได้ปลาไหมล่ะ โอ้ โอกาสได้ปลาแทบไม่มีนะครับทุกคน ว่าน้ำลดครับ ดูฮะ โอ้เย่อยู่ทุกคน เย่อยู่เย่อยู่ คันนี้ไม่ติดครับโอ้โหลอย น้ำลดลงเยอะเลย ลอยต้องแต่งต้องแต่ง โอ้โหเมื่อคืนได้มาสามแต้ม แต่ดูเช้านี้ยังเงียบอยู่เลยครับ เงียบกริบนวล โอ้โห โอ้โหครับ ส่องดูเบ็ด ไม่มีแววเลยเจ้าค่ะ น้ำลดอย่างนี้ก็แย่ดีครับทุกคน น้ำลดปลาผุด ไม่ติดครับ คันนั้นทำไมพันกอข้าว อย่าบอกนะว่างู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  โอ้โหไม่ติดฮะ เอ้า มาแล้วครับเต็มได้ครับ ไซส์เล็กมินิ นี่ฮะมาแล้วครับโอ้โหตายเลยฮะ พันกอข้าวนี่หนึ่งเออสนม แม่ตายไม่เป็นไรครับ โอ้โหเดินเลยครับทุกคน นี่พันแบบนี้เรียกว่าปลาครับ นี่หลุดแบบนี้ครับอันนี้คือหลุดนะฮะ แต่ปลาแน่นอนครับ หลุดจริงไหม โอ้เสียดายครับ เอ้าไม่หลุดไอ้บ้าเออผมนึกว่าหลุด โอ้นี่ครับ ผมนึกว่าหลุด <laughs> โอ้เย่อยู่นี่ต้องพันแบบนี้ครับ ของจริงครับแต้มที่สองมาแล้วฮะ โอ้สนามสนามสนามทุกคน คราวนี้ไม่หลุดครับ เดินเลยคันเบ็ดเฉยเลยครับ ว่าอยู่มันหายไปไหน นี่ต้องพันแบบนี้ครับถึงจะเรียกว่าปลาครับ ตรงนี้น้ำยังเยอะอยู่นะ โอ้งูยังไม่ตายทุกคน โอ้ โอ้แต่ดีขนาดนี้ถ้าเป็นปลาคงจะดีครับ ดูฮะผมต้องทิ้งเบ็ดนะครับทุกคน ยังไม่ตายครับ โอ้แล้วมันกินลึกด้วยนะ โอ้โห ไม่ไหวไม่ไหว ดูครับมาดูตรงนี้ครับ โอ้คันเบ็ดตรงครับ ไม่กินเนี่ยฮะตรงนี้ ไม่ติดไม่ติดไม่ติด ไปไหนแล้ววะ โอ้โห พระเจ้า เจ้าจอร์ด มันยอดมาก แล้วแต่หัว โอ้โห อานุภาพของปูครับ อู้สุดยอดครับ จะได้กับเขาทุกทีเลยแต่ซากครับ โอ้เย่อยู่ เดี๋ยวจะหัวครับ สงสัยนอนตีพุงสบายแล้วปูเนี่ย มันบอกอ้อข้อเอ็มเลย ไม่ติดครับ อันนี้ก็ไม่ติดนะโอ้ เงียบจังเลย เฮ้ยทุกคนผมส่องไปจากตรงเนี้ย น้ำกระเพื่อมป่ะตรงเนี้ย เฮ้ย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  สายใหญ่หรือเปล่าครับ โอ้เห็นเงาครับ นี่ครับ โอ้โห ใส่โตมาแล้วครับโอ้โหใหญ่ครับ โอ้โหต้องดึงอย่างนี้เลยทุกคนปลาหลุด เออมาแล้วครับ นี่อย่าได้ไซส์นี้ครับ โอ้โหบิดโค้งเลยคุณ โอ้สวย มาปักครั้งแรกก็ได้แต่ไซส์นี้นะครับครั้งที่สองครับ มาแล้วครับไซส์ใหญ่ครับโอ้โหสนอมสนอมทุกคน มาจนได้ครับ ครับ โอ้ เขียดลอยต้องแต่งต้องแต่งนะครับ เอาเอาเอา พากินต่อหน้าเลยทุกคน โอ้ ทั้งคืนทำไมไม่กินแล้ว มันปักใหม่ปักใหม่ ปักใหม่ปักใหม่ทุกคน พากินต่อหน้าเลย เผื่อหมาครับ โอ้ทั้งคืนไม่กินเว้ย มากินต่อเช้าต่อหน้าให้ดูครับ โอ้ โอ้โห สภาพ ดูสภาพเขียดครับ โดนยำฮะ อืมปลามก็มีขึ้นอยู่นะทุกคน เสียดายครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ได้มาสี่แต้มนะครับ กู้เบ็ดเช้านี้นะครับ โดนปูกินแต้มหนึ่ง <laughs> ก็ถือว่าหมานอยู่นะทุกคน รวมกันเมื่อคืนสามแต้มก็เป็นเจ็ดนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กับคลิปนี้นะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะไปปักเบ็ดที่ไหนเดี๋ยวยังไงก็ ติดตามกัน อาจจะต้องไปหาจับเขียดด้วยครับทุกคน เขียดเริ่มหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมอย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ